สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ วันนี้จะพาไป กราบครับพระอาจารย์สุริยัน โฆสปัญโญครับ ท่านก็เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด มหาชัยวัดอารามหลวงครับ ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ แล้วก็ท่านก็เป็นประธานสงฆ์ครับ วัดพุทธวนารามครับ หรือที่ เรียกกันทั่วไปว่าวัดป่าวังน้ำเย็น ครับ ซึ่งเป็นวัดที่โด่งดังมากครับ ในภายในระยะ10 กว่าปีครับที่พระอาจารย์มาสร้าง วัดป่าวังน้ำเย็นที่บ้านวังน้ำเย็น ครับตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ สำหรับท่านอาจารย์สุริยันก็ ถือว่าเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญครับ ซึ่งเป็นเกจิดัง ของจังหวัดนครพนม หรือของภาคอีสานครับ ท่าน หลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญนั้น ท่านก็ จะเป็นเกจิอาจารย์ครับ ในเรื่องของวิทยาอาคมครับ เป็นที่โด่งดังครับในภาคอีสานและก็ทั่วประเทศครับ ทีนี้สำหรับพระอาจารย์สุริยัน ศิษย์เอกของหลวงปู่คำพันธ์ก็ ท่านก็เกิด เมื่อ ปีพ.ศ. 2522 ครับ ก็ พอได้อายุ 15 ปีนะท่านก็บรรพชาเป็น สามเณรครับบรรพชาที่วัดสามัคคีธรรมครับ อำเภอกุชินารายณ์หรือที่เรียกว่าอำเภอบัวขาวครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ท่านอาจารย์สุริยันครับก็ ท่านเป็นคนจังหวัดมหาสารคามครับ เกิดที่ บ้านเหล่าโคกพระครับอำเภอกันทรวิชัยครับจังหวัดมหาสารคามใกล้ๆนี้เองครับ ท่านเป็นคนจังหวัดมหาสารคามครับ ผมก็อยู่จังหวัดมหาสารคามเหมือนกันครับกับพระอาจารย์ครับ ทีนี้พอหลังจากที่ ท่านบวชแล้วครับหรือบรรพชาแล้ว ท่านก็ออกเดินธุดงค์ ไปตามป่าหลายแห่งใน ทางภาคอีสานครับ ไปธุดงค์ ออกธุดงค์ไปวิเวก แล้วก็บางทีก็ไปกับ พระอาจารย์ดังๆเกจิอาจารย์ดังๆครับในภาคอีสาน ท่านก็ จากที่ บวช ครับตอน15ปี ท่านก็ ใช้ระยะเวลานะออกธุดงค์ บ้างนะไปจำพรรษากับ นะ พระเกจิดังบ้างครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมด12 ปีครับ พอ เมื่อปีพ.ศ. 2549 ก็มี ชาวบ้านที่เลื่อมใส ญาติธรรม ที่ศรัทธา ก็ร่วมกันบริจาค ที่ครับ ที่ดินที่บ้านวังน้ำเย็นครับตำบลเกิ้ง ครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับก็อยู่ห่างจากตัวจังหวัดก็ประมาณ10 กิโลครับไม่ไกลครับ ถ้า ไปมหาสารคามครับ ก็จะถ้าเจอหอนาฬิกาครับ ก็จะ ตรงลงไปทาง ทิศเหนือครับหอนาฬิกาจะอยู่กลางเมืองแล้วก็ตรงไปทางทิศเหนือตรงไปเลยครับไม่เลี้ยว ไปที่ตำบลเกิ้งก็ประมาณ10 กิโลครับพอ ไปถึงก่อนจะถึงบ้านเกิ้งก็จะเลี้ยวซ้ายไปครับที่ วัดป่าวังน้ำเย็น หรือ ภาษาราชการก็เรียกว่าวัดพุทธวนารามครับ เป็นวัดที่ สวยงามแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามเป็นแลนด์มาร์คธรรมะ ของจังหวัดมหาสารคามอีกแห่งหนึ่งครับ ทีนี้หลังจากนั้นก็ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์ครับโฆสปัญโญ ก็หลวงปู่ก็ถ่ายทอด นะ วิทยาคมให้ถ่ายทอดวิชาให้ ครับ หลังจากนั้น นะ เมื่อชาวบ้านบริจาคที่ดินให้11ไร่ครับประมาณ11ไร่ ก็มาสร้างวัดป่าวังน้ำเย็นครับ ซึ่งจุดเด่นหรือจุดไฮไลท์ของวัดป่าวังน้ำเย็นนั้นก็คือ พระอาจารย์จะสร้างศาลา ที่ทำด้วยไม้ และต้นเสานี้จะเป็น ต้นไม้ตะเคียนทองครับเป็นท่อนซุงท่อนใหญ่ๆครับก็หลายคนครับ 3-4 คน ลองโอบดูครับ ก็ยังไม่หุ้มอยู่ครับก็เป็นต้นเสาใหญ่จริงๆครับเป็นจุดไฮไลท์ก็อาจารย์ก็สร้างศาลาใหญ่ นะเป็นหลังแรกครับที่อยู่วัดป่าวังน้ำเย็นครับใช้ ต้นตะเคียนทองทั้งหมด 32 ต้นหรือ 32 ท่อนครับ เป็นศาลาไม้ที่สวยงามมากครับ สมชื่อจริงๆครับ วัดป่าวังน้ำเย็น พอเดินเข้าไปใต้ศาลานี่จะเย็นเหมือนติดแอร์เลยครับ ที่จริงแล้วมันเป็นธรรมชาติ เป็นเรื่องที่น่าเลื่อมใสศรัทธา เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ครับ วัดป่าวังน้ำเย็นครับ ชื่อก็สมชื่อจริงๆ แล้วที่วันที่ไปก็มีกิจกรรมของนักเรียนแข่งขัน เรื่องของธรรมะ นักเรียนก็นั่งตามใต้ศาลาก็กำลัง ท่อง ที่จะแข่งขันท่องบทสวดมนต์ กิริยามารยาทธรรมะดีครับ เป็นโครงการที่ดีมากขอชมเชยครับ ก็มีคณะครูอาจารย์ พาไปแข่งขันครับ ด้วยที่ เคยเป็นข้าราชการครูก็รู้สึกภูมิใจครับนะที่มีเด็กๆครับ คนรุ่นใหม่ครับ ได้ไปฝึกธรรมะครับ ฉะนั้นถ้าใครว่างก็แวะไปกราบครับ พระอาจารย์สุริยันโกสปัญโญครับ ครับ พระอาจารย์ก็เป็นที่โด่งดัง นะภายในระยะเวลา ที่สร้างวัด จากพ.ศ. 2549 ครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ รู้จักกันทั่วประเทศครับ ครับก็ลองไปแวะดูนะครับสำหรับ EP นี้ไว้แค่นี้